วันนี้คือจะไปตลาดนัดกันหมดนะยาย
นั่นน่ะไม่เกี่ยวกับว่าขึ้นไปเรียนเด็กเกี่ยวเว้ย
<laughs> ปีใหม่ไปสวดมนต์ข้ามปีนำกันเด้อจ้ะ วันที่ 31 วันที่ 29 ฮอดวันที่ 2 จ้ะ ปฏิบัติธรรม จ้า ยามมื้อแลงไปโลด ประมาณ 5 โมงแลงก็ไปโลด สวดซุมื้อจ้ะ ตั้งแต่วันที่ 29 ฮอดวันที่ 2 หนูวันไปปฏิบัติธรรมนำเพิ่นคือกันจ้ะ ไปได้ยาย ไปสวดมนต์ซื่อๆ ก็ได้จ้ะ